ดูภาพเหตุการณ์นะฮะ เหตุการณ์นี้บริเวณแยกไฟแดงแห่งหนึ่งรถแท็กซี่สีส้มจอดอยู่หน้าสุด คล้ายมีอุบัติเหตุ และมีตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์และมีคนขับแท็กซี่พุ่งออกจากตัวรถ
จากนั้นก็สาวหมัดใส่ตำรวจไม่ยั้งนะคะ
ตำรวจคนนี้พยายามจะป้องกันตัวด้วยการยกมือขึ้นบังโดยไม่ได้ต่อยหรือทำร้ายกลับไป ก่อนจะมีวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเข้ามาช่วยดึงคนขับแท็กซี่ออกมาด้วยการล็อกตัวจากด้านหลัง จังหวะนั้นก็มีคนสวมหมวกคล้ายไอ้โม่งสีดำ
วิ่งเข้ามาตบที่ศีรษะของแท็กซี่อีกทีค่ะ ก็ชุล